พี่พล
ครับ
อ่าชูเจริญพี่อั๋นใช่ไหมครับ ตรงเอาตรงๆนะพี่คู่นี้ก็มีกระแสเหมือนกัน
ครับ
ในมุมพี่พี่ว่าชูเจริญเนี่ยได้ยกไหนได้จังหวะไหนบ้าง
เมื่อวาน
ใช่ เห็นว่ามียกห้าลูกกระโดดเข่าลอยวะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เมื่อวาน
ยก ใช่ครับใช่ใช่ใช่เมื่อวานมีขอสองสามครั้งอะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่ะหนึ่งสองสามสามพี่ดูใครได้
สามเหรอ
อันนี้อยากอยากอยากทราบหลายๆมุม
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะเราผมว่าของเรา ได้ได้ได้เยอะนะ มามาต้นยกห้านั่นเองที่เรา
อ่าฮะ
เห็นว่าเราชนะแล้วเราไปรับแข้งเขาเยอะหน่อยหนึ่ง
ยกสี่ยังดูเบียดไหมหรือว่าพี่ได้หรือว่า
ของเราน่าจะดีกว่านะแมนเนาะ ยกสี่ดีคือคือดี
ยกสี่จะชัดที่สุดไหมเอายกไหนพี่ว่าชัดสุดยกสี่
ใช่ ใช่ใช่
ยกสี่ได้ลูกอะไรบ้างอ่ะ
คือเขาเขาไม่สู้เข่าไงเขาเขาก็ถอดหัว
อ๋อ
เอาอันนี้พูดตรงๆเลยคือถอดหัวแล้วเขา เขาวิ่งเลยอ่ะ มันเลยดูแบบไม่ดูดูแบบเราเราเราเหนือกว่าเยอะ
แต่หนึ่งสองสามยังดูเขาพลิ้ว
ใช่ใช่ฟิวแต่
วงนอกพลิ้วออกแต่วงในดูว่าไม่ไม่
ไม่สู้อ่ะ
ไม่สู้เขา
เขาจับล่างเดียวด้วยพอจับล่างก็เสร็จเรา
อ๋อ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  พี่จำยกห้าได้ไหมเกิดอะไรขึ้นบ้างขอให้เล่าอีกครั้งหนึ่ง
ยกห้าต้นยกอ่ะเรา คือเราเป็นต่อแล้วไงเราเราก็มาคุมแต่คุมคุมคุมเยอะไปนิดนึงเขาก็สาบมาสามสี่แข้งห้าแข้งที่จริงถ้าต้นยกยกห้าเนี่ยเราเราเราไม่ปล่อยนะ มันก็ก็น่าจะขาดนี่เราไปแบบเห็นว่าชนะชนะแล้วเลยเลยไปปล่อยออกไป
เออ อืม
ผ่อนนะครับผ่อนออกไป
ยกห้าโดนโดนตีนมาช่วงต้นต้นแล้วไปไปได้อะไรคืนไหม
น้องแมนยกยกห้านี่เราได้อะไรคืนนะ
ยกห้าได้อะไรคืนไหมยก
ต้นต้นเราเราเดินสี่ห้าสามสี่ที
ยกยกยกห้านี่ต้นต้นโดนโดนอะไรก่อนโดนแข้ง
โดนโดนแข้งครับ
เราคุมแล้ว
ประมาณสามแข้ง
แล้วเราเตะคืนไหม
แล้ว ผม ก็โต้บ้างแล้วผมมาได้ โยนเข้าเชือกครับ โยนเข้าเชือกแล้วผม
โยนเข่าโดนเขาเข้าเชือก เขาอยู่ตรงใกล้ๆเชือกพอดี
เขาอยู่เชือกแล้วผม ผมเตะมา แข้งหนึ่งโดนประมาณนี้ครับ
เออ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 
แล้วก็มีเข่าอีกลูกหนึ่ง
แล้วก็เข่าปึ้มไปอีกทีนึง
ครับ
ลงนั้นก็
ก็คิดว่าชนะครับ
ไปกาเอาคืนจากต้นยกห้าที่โดนแข้ง
ครับ
แล้วมีอะไรกันอีกไหม
ก็ไม่มีครับ
ก็ต่างคนต่างอยู่เลย
ครับ
เออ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  โอเคขอบคุณครับ